เออเรียบร้อย อ่ามีเขียนว่าหยก เพราะพี่แกสวยอยู่ สองอยู่
เก้าโมงสี่สิบเก้า
นั่งมันเวลาอยู่แล้วคิดดีแบบ มันก็มีเบอร์แปดเออไม่ เบอร์แปดเบอร์หกเบอร์สิบสองอ่ะ แปดคอหกหกทีสิบสองที ก็ตั้งเอาเองดิ ซื้อเวลาให้เบอร์ตำแหน่งที่แปด
ต้องมี ยี่สิบบาทนะ
สบายครับ
ยี่สิบ
อ่า แต่นม นม
เมื่อคืนสี่สิบบาท วันนี้ครับ
เมื่อคืนยี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเป็นหกสิบ
สี่สิบยี่ วันนี้
ครับสวัสดีครับพี่น้องเจ็ดพันเจ็ดคน ที่เขามาเบิ่งส่องคนเมืองสาเกตนครครับ ยินดีต้อนรับสู่ บขสร้อยเอ็ด การเดินทาง เสาร์วันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด มือปราบเมียน้อยอ้ายศักดิ์ครับสวัสดีครับมือปราบ ขอบคุณเด้อครับมือปราบเด้อ กินข้าวเช้าแล้วบ่น้อครับ ต่อไปในอนาคตย้านเป็นคือพระพุทธเจ้าเว้าเรื่องเทวดาอยู่ หมู่เฮา เล่นม่วนจนเพลินจนลืมกินข้าวจนหิวตาย หมู่เฮาก็คายากแต่นำเฮ็ดช่อง เลาะช่องนั้นเลาะช่องนี้ ยามกินข้าวก็เลาะอยู่บ่เซาคือเก่า เห็นตั้งแต่อ่านพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าเว้าเรื่องเทวดาเล่นม่วนเล่นเพลินลืมกินข้าวหิวข้าวตาย เขาบ่ได้ป่วยเป็นโรคเป็นหนาวคือหมู่เฮา เขาเล่นม่วนอย่างเดียวแล้วก็ตายลืมกินอาหาร หมู่เฮานี่ก็ย้านคล้ายๆกันกับเขาอยู่ กินหมูปิ้ง โอ้ยมันเป็นตาบ่อ้วน เบิดพอหีบบ่ล่ะ หิวกาแฟ มาแต่แม่กำลังสิกันอยู่นี่ สุดโปรไฟล์น่ารักแท้ ครับสวัสดีครับคุณเก๋สวัสดีพี่น้องสิบเอ็ดท่านสิบเอ็ดคนขอบคุณสองการกดถูกใจอ้ายซักกราบกราบกราบพูดนะ <laughs> พี่เก๋สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝากเมียหน่อยข่อยเด่นเนาะ มาเด้อมาซิมกาแฟดูไบ แห้งดีกว่ากาแฟไทยอยู่ บ่ได้เข้าข้างเขาเด้ กินใส่กันเบิ่งล่ะ มือปราบเมียน้อยกราบกราบกราบ แต่ว่ามันบ่หอม กับมันเสียมันส้มมันสิมีรสส้ม กาแฟดูไบกาแฟไทยมันขมอำลำดีแล้วก็หอมคั่ว คือว่าอั่นซั่วมันสิขวบน้ำขวบทะเลมาฮอดบ้านเรามาจากดูไบ จักมันเขาซื้อในดิบหรือในคั่วแล้วเอามาขาย คันซื้อในดิบมาฮอดบ้านเราจั่งมาคั่วขายมันก็สิหอมอยู่ แต่ว่าคาเฟอีนมันแรงอยู่ กินแล้วร้อนแต้หูวาบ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 ปานกินน้ำฮวงข้าว มาเด้อมาเด้อ กินหมูปิ้ง ครับสวัสดีครับ <laughs> มือปราบคุณเก๋ มาเด้อ กินกับกาแฟอ้ายกินหมูปิ้งกับกาแฟนี่ครับสวัสดีครับคุณสุรชัยซื่อตรงการสร้างเลิฟสามครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยอย่าว่ากินหมูปิ้งกับกาแฟด้วยฝรั่งสิง เห็นตั้งแต่ตอนไปตกแต่งร้านอาหารอยู่อั่นซอยนานาเนี่ย พวกญี่ปุ่นพวกเกาหลี จักแม่นญี่ปุ่นหรือแม่นเกาหลีดอกว่า แต่มันแต่งตัวคล้ายคล้ายกัน เข้าซุปเปอร์มาเก็บตังไปซื้อเบียร์ขวดน้อยมาขวดหนึ่ง ห่า ห่าลางอ้ายก็นั่งถือน่องไก่ปิ้งน่องไก่น่องไก่ทอด นั่งกินกับเบียร์อยู่ข้างฟุตบาท กินน่องไก่ทอดกับเบียร์ ตอนผมไปเฮ็ดงานอยู่ซอยนานาหวา ตกแต่งร้านอาหาร
เก้าโมงสี่สิบอาจารย์
บ่ได้ไปเฮ็ดแนวอื่นดอก ไปไกลไกลซอยนานา ไปตกแต่งร้านให้เขาเจ้า บ่ได้ไปเที่ยวดอก
เออกรุงเทพวันเสาร์สารคามเลย
เพราะว่าช่างเฟอร์นิเจอร์ช่างตกแต่งมันไปจอกหลอกแจกแหลกทั่วทีปทั่วแดน ผู้รับเหมาผู้รับเหมาได้งานอยู่ไสไปหม้องหั้น จั่งว่ามันอยู่กรุงเทพมันเซาม่วน แต่เป็นวัยรุ่นมันม่วนอยู่ ก่อนละหกละเหินละเหเร่ร่อนไปทั่วกรุงเทพ เฒ่ามาบาดมันบ่มักแนวนั้นเดะบัด ความคิดเปลี่ยน อายุหลายขึ้นความคิดเปลี่ยน สุขภาพร่างกายก็เปลี่ยนไป ช่วงเป็นวัยรุ่นสุด เฮ็ดงานแต่อายุสิบห้าปีเนาะผม ค่าแรงมื้อละเจ็ดสิบบาท เฮ็ดทีแรกไปเฮ็ดอยู่หลังกองปราบลาดพร้าว อยู่โชคชัยสี่หมู่บ้านเสนานิคม ได้ค่าแรงมื้อละเจ็ดสิบบาท เฮ็ดอยู่เกือบสองปี ดีใจว่าซั้นเดะได้มื้อละเจ็ดสิบบาท บัดซุมื้อได้มื้อละพันยังบ่ดีใจอยู่ ความคิดมันเปลี่ยน มาคิดว่า โอ้ย ชีวิตคนก็คักมันก็มีค่าส่ำเงินพันหนึ่งนี่บ่ เฮ็ดงานอยู่แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง เมื่อยก็บ่กล้านั่งพัก คิดไปแนวนั้นเดะบาดเฒ่ามา มีค่าส่ำเงินพันนี่บ่วะ <laughs> มันน่าสิมีค่าหลายกว่านั้นนะ บัดนี้คิดต่อไปอีกเดะบัดนี้ ตั้งแต่กี้บ่เกี่ยวกับหยังว่าแต่ม่วน พอ ซุมื้อนี้คิดเปรียบเทียบตีราคาเจ้าของเดะบัด เฮ็ดอันนั้นก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดเป็น ชีวิตคนคักมันมีค่าส่ำเงินพันหนึ่งนี่บ่ คิดไปฮอดนั้นเดะผม จั่งว่าผมเซามักเซามักไปหาเฮ็ดงานคือเก่า คันไปเฮ็ดหม้องเขาจ้างมื้อละสี่ห้าร้อยก็ว่ามันมีค่าส่ำห้าร้อยนี่บ่ชีวิตเราว่าซั้นเดะ <laughs> เฒ่ามาแล้วความคิดมันเปลี่ยนครับอายุหลายมา มาเด้อบาดสิลงมือกันแล้วเดะผู้ใดสิกินก่อนหมู่ เข้าแถวเด้อ นี่ สิกลั่นกาแฟสู่กิน เม็ดกาแฟมาจากประเทศดูไบ แต่ว่าบ่ได้ขี่เครื่องบินไปซื้อฮอดดูไบเดะ ซื้ออยู่แมคโคร <laughs> แมคโครเพิ่นเอามาขาย บาดนี้ข้อยก็สิผสมใส่กับอันนี้ ไปเอาก้อยใส่กันเลย มันจั่งบ่ขี้คร้าน เพราะว่ามีเวียกท่าอยู่ ล้างแก้วกาแฟ หลังจากผู้โดยสารขึ้นรถทัวร์เมียหนีจากเบิดแล้ว เวียกต่อไปก็คือล้างแก้วกาแฟอีกคือเก่าชีวิต ยอกๆแยกๆอยู่ส่ำนี้ล่ะ สั่วสิลาโลก เฮ็ดท่าซามมื้อปลดเกษียณ มื้อใดเซาหันใจมันก็ปลดละวาง สำบายมัน ชาติหน้าก็ว่ากันต่อ ชาตินี้สู้ไป เฮ็ดให้มันเป็นสูตรเย็นกันนะ น้ำแข็งใส่กันนะ จึ๊บ โลด เสียงกินกาแฟปานเสียงควายกินน้ำ ข้อยเอากาแฟไปส่งสาวเอ็ด เออเอาไปให้เลาแหน่ เลาจั่งสิเซาหน้าบูด ญ้อนเลาบ่ได้กินกาแฟเลาเลยหน้าบูด
เราไม่มีรถ
แม่นบ่ กินกาแฟหลายหลายคือข้อยยิ้มได้เบิดมื้อ ยิ้มได้ทุกวินาที
ไปโน่นไป
เห็น คันแม่นเขาเจ้าบ่ตั๋ว หมอแนะนำผู้สูงอายุ ว่าผู้สูงอายุมันเป็นโรคเหงา โรคซึมเศร้า หมอแนะนำว่าให้กินกาแฟ กินได้ให้กินกาแฟดำ เพราะว่ากาแฟมันมีคาเฟอีน มันสิไปขยายเส้นเลือด กระตุ้น เขาเว้า เขาเว้ารักษาความบ่น่าเชื่อถือซื่อว่ามันไปขยาย มันน่าสิว่ามันไปกระตุ้น จั่งสิแม่น เว้าให้มันบ่เป็นตาย้านนะ ว่ามันไปขยาย ขยายเส้นเลือด เฮ็ดให้เลือดหมุนเวียนไหลเวียนได้สะดวก เลือดขึ้นไปหล่อเลี้ยงสมอง ผู้เฒ่าก็เลยมีสุขภาพจิตใจแช่มชื่น คือข้อยนี่ล่ะ ข้อยกินกาแฟหลาย ข้อยก็เลยแช่มชื่น ยิ้มได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง แดดร้อนก็ยิ้มได้ ฝนตกก็ยิ้มได้ เด้อ ทันได้เย็นอยู่ มันบ่ร้าวปานใด พออุ่นอุ่น กินบกลงจักหน่อยสิไปเอาน้ำแข็งมาใส่อีก ผู้โดยสารกำลังเริ่มมา เอ้า มันสิเก้าโมงครึ่ง ผู้โดยสารยังทันได้พอซาวคน รถคันหนึ่งนั่งได้สามสิบสองคน มีรถอยู่ประมาณแปดคัน เฉพาะรถที่ออกอยู่ Roi Et ประมาณบ่แม่นแปด สี่ หก หกคัน ออกอยู่ Roi Et ตีว่าคันละสามสิบสองที่นั่งคูณเบิ่ง มันสิเป็นเท่าใด สองคูณ ร้อยเก้าสิบสองคน ท่านท่าน ครับสวัสดีครับคุณหนึ่ง ปัญญาซาเนี่ย กินกาแฟ ใส่โสม โสมขวดดอก จักเขาใส่โสมมาให้จักเปอร์เซ็นต์ กาแฟด่วนๆมันมีนี่กาแฟด่วน มีแต่กาแฟบรูไนกับกาแฟไทย กาแฟด่วนท่านได้ซื้อมาอยู่ บ่นอนเมื่อคืนมาสิฟ้าวสั่งกาแฟแหม ขายกาแฟต้องมี คุณหนึ่งดีจ้า ไปแล้วเก้าโมงครึ่ง เหลือสี่คน เที่ยวเก้าโมงครึ่งออกเหลือสี่คน การเดินทางแต่ละมื้อ
จ่ายตรงนี้ไหมคะ
สี่สิบห้าห้าสิบหกสิบแม่นบ่
เท่าไหร่คะ
เอาเปล่า แม่นอยู่หกสิบ
เท่าไหร่นะ
หกสิบ
หกสิบ
เดี๋ยวมาให้แปดสิบเรียกว่าเอาเด้ ต่อไปจักโมง
สิบโมง
สิบโมง ขาขึ้นก็บ่มีคน รถทัวร์เข้า บขสลงคันละสองคนสามคนสี่คน ปันกันออกร้านค้ามีอยู่สามร้าน อยู่ใน บขส สี่ร้านสามร้าน ถือร้านละคนสองคน สมพอคนโบราณเขาเจ้าเอาใส่หาบย่างหาขายเนาะ เขาเจ้านำหาลูกค้า หมู่เราสมัยใหม่ปักหลักอยู่กับหม้อง สมัยโบราณเขาเจ้าใส่หาบกะต่าฮวงยาวยาวแหม เขาเจ้าเอิ้นสาแหลก หาบหาขายอ้อมบ้าน สมัยซุมื้อนี้ก็รถอีพุ่มพวง วิวัฒนาการ อันเดียวกันล่ะมันเอาใส่ภาชนะต่างกันซื่อๆแต่กี้เอาไม้คานเอากะต่าสาแหลกหาบย่างอ้อมบ้าน ซุมื้อเอาใส่มอเตอร์ไซค์ใส่รถปิกอัปแล่นอ้อมบ้าน แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ว่าพุ่มพวงญ้อนมันเป็นยุ่มยู่ยำย่าง จักนาทีแล้วบัดหาหม้องเซาก่อน ซาวห้านาทีละ เซาเด้อบาด ครับขอบคุณครับ พี่น้องหกท่านหกคน ที่เข้ามา เบิ่งเก้าอี้ อยู่ บขส. ร้อยเอ็ด คนเมืองสาเกตสิเซาเด้อบาดไปก่อน